เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ขออนุญาตท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในที่นี้ใช้เวลาเล็กน้อยในการชี้แจงข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่จากคำถาม ท่านสมาชิกหลายท่านในเรื่องของ แนวทางในการจัดทำงบประมาณนั้นว่ารัฐบาลไม่มียุทธศาสตร์ในการจัดทำหรือว่ายุทธศาสตร์ต่างๆที่ไม่ชัดเจนต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านสมาชิกว่าจริงแล้วในส่วนของรัฐบาลเรามีการพูดคุยกันในเรื่องของยุทธศาสตร์ประเทศมานานและเป็นเวลาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ได้นำเอายุทธศาสตร์นี้มาปรับในการทำงบประมาณนะคะก็เสียดายท่านผู้นำฝ่ายค้านไม่อยู่ในที่นี้ด้วยนะคะก็จะขอใช้เวลาเล็กน้อยในการสรุปให้ที่ประชุมแล้วก็ขออนุญาตนำส่ง ยุทธศาสตร์ประเทศมอบผ่านท่านประธานค่ะ ค่ะ เรียนท่านสมาชิกที่ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะก็ในส่วนของการจัดทำยุทธศาสตร์แล้วก็การปรับปรุงงบประมาณนั้นเราก็ได้มีการระดมสมองจากทางด้านของปลัดกระทรวงแล้วก็หน่วยราชการที่เทียบเท่านะคะก็ได้สรุปรวมโดยการตั้งจากปัญหาที่สำคัญของประเทศว่าวันนี้ประเทศเรามีปัญหาอะไรเราจะต้องปรับปรุงแล้วก็ยุทธศาสตร์นั้นจะต้องสอดคล้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะก็เรียนว่าเรื่องแรกคงเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศลดลงเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะประเทศในอาเซียนอื่นๆด้วยนะคะเราขาดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมาเป็นเวลานานแล้วก็ต่อเนื่องนะคะอันที่สองก็คือความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะที่เราจะเห็นว่าช่องว่างของรายได้ของผู้มีรายได้น้อยกับผู้ที่มีรายได้มากนั้นสูงขึ้นและยังไม่มีอัตราที่ลดแคบลงนะคะก็ตรงนี้แล้วก็โดยเฉพาะการกระจายความเจริญไปยังภูมิภาคอื่นๆนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่าวันนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะก็คือความไม่สมดุลทางเศรษฐกิจก็ต้องเรียนว่าความว่าไม่สมดุลนี้ก็อย่างแรกก็คือว่ารายได้ของประเทศนั้นพึ่งพาการส่งออกถึง 70% วันนี้ก็จะเห็นชัดว่าได้สะท้อนความไม่สมดุลนี้จากการผันผวนของเศรษฐกิจก็จะเห็นว่าในส่วนของเงินบาทค่าเงินบาทที่แข็งค่านั้นก็มีผลกระทบต่อผู้ส่งออกแน่นอนก็กลับมาสะท้อนถึง GDP ภาพรวมของประเทศเราจึงต้องมาร่วมกันในการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งภายในประเทศให้มากขึ้นซึ่งในส่วนของรัฐบาลเองนะคะก็ได้มีการเน้นในเรื่องของนโยบายต่างๆที่ต้องการสร้างความเจริญแล้วก็โดยเฉพาะการกระจายไปยังภูมิภาคต่างๆนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือปัญหาที่เราพบกันอยู่นะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกก็ขาดความสมดุลเช่นกันเมื่อปี 2554 เราพูดกันถึงเรื่องของภาวะน้ำท่วมปีนี้เราพูดถึงภาวะแล้งนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างไรในการบริหารแล้วก็การจัดการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนแล้วก็การดูแลการใช้น้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพป้องกันน้ำท่วมแล้วก็รวมถึงการที่จะทำยังไงให้น้ำนั้นสามารถที่จะใช้เพื่อการบริโภคแล้วก็ เพื่อภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมอย่างทั่วถึงนะคะ จึงเป็นจากที่เราได้มีการสรุปปัญหาทั้งหมดก็มาเป็นที่มาของยุทธศาสตร์ประเทศค่ะนะคะยุทธศาสตร์ประเทศนั้นก็ได้แบ่งเป็น4ด้านด้วยกันนะคะด้านแรกก็คือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนากันอย่างต่อเนื่องยุทธศาสตร์นี้นะคะก็เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยมีความสามารถที่จะแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านในทุกๆมิตินะคะก็ขออนุญาต เรียนว่าในส่วนนี้นะคะขอ เรียนว่าอันยุทธศาสตร์ที่2ก็คือการลดความเหลื่อมล้ำยุทธศาสตร์ที่3ก็คือการเติบโตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสุดท้ายก็คือการปรับสมดุลแล้วก็การปรับรูปแบบการระบบการบริหารจัดการภายในของภาครัฐเพื่อที่จะได้สะท้อนและตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาประเทศต่อไปนะคะก็เดี๋ยวดิฉันคงจะมีเรียนในรายละเอียดต่อไปค่ะจากการทำงบประมาณนะคะเราก็มีการบูรณาการนะคะจากส่วนสองส่วนด้วยกันก็คือการที่เราพิจารณาคำขอในพื้นที่ก็คือหมายความว่าคำขอจากส่วนราชการทุกจังหวัดค่ะทุกพื้นที่เพื่อให้ได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนนะคะซึ่งเรามองการที่เราต้องทำงานในส่วนของงบประมาณนั้นแบ่งเป็น2ส่วนก็คืองบประมาณทางด้านของการที่เราต้องตอบโจทย์การให้บริการพื้นฐานตามแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนะคะว่าจะต้องมีการเติมเต็มในส่วนของสวัสดิการต่างๆพื้นฐานต่างๆของพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เราบูรณาการยุทธศาสตร์ชาติตามที่ได้เรียนมา4ข้อข้างต้นนั้นนะคะรวมถึงนโยบายของรัฐบาลที่มีการแถลงไว้ต่อรัฐสภานะคะก็บูรณาการทั้งสองส่วนนี้เข้ามาด้วยกันกลายเป็นยุทธศาสตร์ในการจัดสรรงบประมาณค่ะอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนว่าเราได้สะท้อนในส่วนนี้นะคะฉันก็ขออนุญาตใช้เวลาอีกเล็กน้อยในการชี้แจงในส่วนของยุทธศาสตร์ประเทศว่าถ้าเรามามองอีกมุมหนึ่งของงบประมาณว่าถ้าแบ่งงบประมาณในส่วนของยุทธศาสตร์4ด้านนั้นเราจัดสรรงบประมาณอย่างไรนะคะอันนี้ต้องเรียนว่าเป็นส่วนหนึ่งของงบประมาณที่เราจัดสรรเพื่อยุทธศาสตร์ประเทศและเราก็ยังมีในส่วนของทั่วไปก็คือตามพื้นฐานแห่งรัฐเช่นกันนะคะในส่วนนี้นะคะถ้าดูจากกราฟก็จะเห็นว่าเราให้ความสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะอย่างเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะคะก็ เป็นการดูในเรื่องของการเชื่อมโยงของพรบเงินกู้2ล้านล้านนะคะให้แน่ใจว่าเมื่อเรามีการลงทุนแล้วนะคะก็ต้องเชื่อมโยงไปยังชุมชนอย่างแท้จริงแล้วก็เชื่อมโยงโดยเฉพาะจากต้นน้ำกลางน้ำไปยังปลายน้ำด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมภาคการเกษตรนะคะแล้วก็ในส่วนของงบวิจัยค่ะอันนี้เป็นภาพรวมของงบวิจัยก็เรียนยืนยันค่ะว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับงานวิจัยแล้วก็ที่สำคัญเราอยากเห็นงานวิจัยที่อยู่ในนักวิจัยทั้งหลายที่เรามีความที่มีความสามารถของเรานั้นได้นำเอาไปสู่ภาคเอกชนได้นำเอาไปสู่ภาครัฐเพื่อได้ใช้งานวิจัยนี้อย่างเต็มขีดความสามารถนะคะเราจะทำทั้งสองส่วนค่ะปีนี้งบวิจัยนะคะเทียบงบประมาณจากปี 2556 นั้นเราเพิ่มขึ้นถึง 25% ค่ะนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเรามีการบูรณาการในส่วนงานของวิจัยทั้งหมดของภาครัฐเพื่อบูรณาการไม่ให้เกิดการซ้ำซ้อนค่ะมีการประชุม 2-3 ครั้งแล้วแล้วก็รวมถึงมีการประชุมร่วมกับภาคเอกชนด้วยนะคะซึ่งโดยเฉพาะภาคเอกชนกลุ่ม SME ที่ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการใช้งานวิจัยนี้เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมด้วยค่ะนะคะในส่วนที่2นะคะยุทธศาสตร์เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำค่ะลดความเหลื่อมล้ำนี้เป็นปัญหาและปัจจัยหลักนะคะเราก็มีการจัดสรรงบประมาณในส่วนของการลดความเหลื่อมล้ำนั้นในเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตค่ะ เราเองเราเน้นในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าถึงสวัสดิการของภาครัฐอย่างเท่าเทียมกันแล้วการกระจายลงไปในส่วนจังหวัดต่างๆในภูมิภาคก็ต้องเรียกว่าเราเน้นในการกระจายอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันค่ะนี่ก็สิ่งหนึ่งที่ได้มีการจัดสรรงบประมาณนี้นะคะแล้วก็ยังเป็นงบประมาณในการจัดสรรการจัดสวัสดิการแล้วรวมถึงการสร้างโอกาสให้กับชุมชนด้วยนะคะและหลายๆส่วนเราก็ได้มีการบูรณาการการบริหารจัดการในการดูแลให้เข้าถึงแล้วก็การช่วยเหลือเด็กสตรีผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสด้วยโครงการทางด้านของศูนย์ช่วยเหลือสังคม OSCC นะคะซึ่งตรงนี้เราก็มีการบริการของภาครัฐร่วมกันที่นอกเหนือจากงบประมาณปกติก็จะมีการจัดการในเรื่องของการบริหารจัดการเช่นกันค่ะ การที่3นะคะยุทธศาสตร์ที่3ก็คือยุทธศาสตร์ ของเรื่องของการเติบโตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต้องเรียน ทางด้าน ท่านสมาชิกทุกท่านว่าวันนี้เรามีการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในเมืองความเจริญแต่ขณะเดียวกันนั้นผู้ที่อยู่ในสังคมเมืองหรือใกล้อุตสาหกรรมก็ต้องการ สิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วต้องการที่จะมีภาวะต่างๆมีคุณภาพชีวิตที่ดีเราจึงต้องทำงานสิ่งต่างๆเหล่านี้ควบคู่กันไปนะคะเราก็มีการจัดสรรในเรื่องของการดูแล การด้านเพิ่มของการจัดการทรัพยากรป่าไม้การบริหารจัดการน้ำแล้วก็บริหารทรัพยากรธรรมชาติที่บูรณาการกับการบริหาร การจัดการน้ำอย่างยั่งยืนซึ่งในส่วนนี้ก็จะแก้ปัญหาทั้งเรื่องของภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมไปในคราวเดียวกันด้วยค่ะ นะคะส่วนที่4นะคะก็คือการบริหารราชการแผ่นดินค่ะก็ต้องเรียนว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะที่เราต้องมาร่วมกันในการปรับปรุงนะคะเพื่อส่วนตรงนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณสูงแต่จะเป็นการบูรณาการการทำงานของภาครัฐวันนี้จะเห็นว่าการทำงานนั้นมีหลายกระทรวงมากแต่วันนี้รัฐบาลนี้ได้ร่วมกันในการบูรณาการหลายๆโครงการอย่างเช่นเรื่องของสังคมนะคะเรามองนะคะสังคมอย่างเช่นเรื่องของการศึกษาเราเน้น ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางเราเน้นตั้งแต่ช่วงอายุตั้งแต่เด็กแรกเกิดหรือว่าอยู่ในครรภ์มารดาไปจนถึงตลอดช่วงชีวิตแล้วให้กระทรวงต่างๆนั้นบูรณาการเราก็จะทำงานแบบนี้มากขึ้นเพื่อที่จะได้มอง ในช่วงของมิติของคนอย่างครบวงจรค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนนี้นะคะงบประมาณในการจัดสรรเราก็ยังได้มีการเพิ่มงบประมาณในการจัดสรรเพิ่มจากปี 2556 ในส่วนของปัญหาความมั่นคงทางชายแดนภาคใต้นะคะก็สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา 23% ค่ะเป็นเม็ดเงินประมาณ 26,000 ล้านนะคะซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของการบูรณาการทั้งเรื่องของการ รักษาความสงบตามกรอบนโยบายความมั่นคงแห่งชาติที่ได้มีการนำเสนอไว้ต่อรัฐสภาแล้วก็รวมถึงงานพัฒนาต่างๆแล้วก็การร่วมกันในการเสริมสร้างเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะในส่วนของงบประมาณในส่วนของการจำแนกตามยุทธศาสตร์ประเทศนะคะถ้าดูในส่วนตรงนี้ในส่วนของยุทธศาสตร์ประเทศนั้นเราก็จะให้น้ำหนักในส่วนของการลดความเหลื่อมล้ำค่ะนั่นแปลว่าที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านบอกว่ารวยกระจุกจนกระจายก็ต้องเรียนว่านโยบายในนี้ส่วนนี้เราเน้นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนั่นคือการกระจาย แล้วก็ให้โอกาสอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะขออนุญาตเรียนว่าเพิ่งได้รับการรายงานอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้นะคะจาก IMD World Competitiveness Yearbook นะคะรายงานมาเมื่อวานนี้เองค่ะว่าศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยในภาพรวมนะคะเทียบกับปี 2555 นั้นดีขึ้นค่ะนะคะจะเห็นว่า เรามีปัญหาเรื่องของอุทกภัยความสามารถในการแข่งขันของเราตกจากลำดับที่ 27 มาเป็น 30 วันนี้เรียนว่าผลนี้ออกมาเป็นทางการเมื่อคืนนี้นะคะก็กลับมาอยู่ที่ 27 ค่ะถามว่าการปรับปรุงนี้นะคะอันดับที่ 27 จากทั้งหมด 60 ประเทศนะคะ มีอะไรบ้างในส่วนที่เราปรับปรุงขึ้นนะคะอันแรกก็คือผลงานด้านเศรษฐกิจค่ะก็ปรับปรุงจากลำดับที่ 15 เป็นลำดับที่ 9 นะคะก็ดีขึ้นค่ะจาก 15 ขึ้นมาเป็น 9 นะคะในส่วนนี้ก็เรียนว่าอย่างที่เรียนว่าพื้นฐานของประเทศเรามีความแข็งแกร่งถ้าเราช่วยกันบูรณาการอย่างเต็มที่ก็เชื่อว่าเราจะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเติบโตไปได้ ในส่วนของประสิทธิภาพของรัฐบาลนะคะก็จาก 26 ก็เป็น 22 นะคะประสิทธิภาพของภาคธุรกิจก็ดีขึ้นเช่นกันค่ะ ในส่วนของภาคธุรกิจนั้นเพิ่มขึ้นมาจากลำดับที่ 23 ไปเป็นลำดับที่ 18 นะคะแต่ยังมีในอีกส่วนหนึ่งที่ปรับปรุงเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยก็คือ สถานะทางด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะก็เปลี่ยนจากลำดับที่ 49 มาเป็น 48 ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ พื้นฐานนะคะแล้วก็รวมถึงงานวิจัยด้วยก็ตรงกับงบประมาณที่เราได้เน้นในส่วนของการเพิ่มการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็งานวิจัยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันค่ะ นะคะสุดท้ายนี้นะคะก็เรียนว่าฉันก็ได้ยินหลายท่านที่อาจจะยัง มีข้อสงสัยว่าในส่วนของการกู้เงินนะคะเพื่อลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง2 ล้านล้านนะคะเป็นการลงทุนที่เสียเปล่าเป็นการกู้เงินดิฉันก็ขออนุญาตเรียนว่าหนึ่งก็เพื่อตอบโจทย์ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและที่สำคัญการลงทุนใช้เม็ดเงินนี้ไม่ได้สูญเปล่าค่ะเป็นการลงทุนเพื่อก่อให้เกิดรายได้กลับเข้าสู่ภาครัฐทั้งทางตรงและทางอ้อมดังนั้นการลงทุนนี้เราต้องการลงทุนเพื่อให้เกิดรายได้ถ้าการที่เราใช้เงินลงทุนแล้วถูกเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายอันนี้แน่นอนจะไม่กลับสะท้อนถึงรายได้ของประเทศในระยะยาวการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนี้ก็เหมือนการลงทุนที่จะเป็นสมบัติกลับคืนสู่ภาครัฐมีโครงสร้างพื้นฐานมีรถไฟความเร็วสูงสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับคนในประเทศแล้วก็ให้ลูกหลานของเราได้ใช้ต่อไปถ้าถามว่าประโยชน์จากการลงทุนนี้นะคะ ก็คือการลงทุนที่มีผลตอบแทนไม่ทางตรงก็คือการที่เรามีคมนาคมขนส่งที่จะเพิ่มขีดความสามารถเราจะเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเชื่อม connectivity นี้เพื่อให้เกิดรายได้ใหม่เราประหยัดต้นทุนการขนส่งและยังไม่รวมในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะได้รายได้จากค่าโดยสารจากการขนโดยสารจากโดยสารแล้วก็ค่าขนส่งสินค้านะคะแต่สำหรับผลตอบแทนทางอ้อมก็คือ คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นโดยเฉพาะในต่างจังหวัดสามารถที่จะอาศัยอยู่ในต่างจังหวัดและกลับเข้ามาทำงานในเมืองกรุงได้อันนี้ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครอบครัวมีโอกาสมีเวลาที่จะได้เจอกันมากขึ้นเพราะว่าระยะเวลาในการเดินทางนั้นร่นลงแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนั้นก็สามารถที่จะรองรับได้ในบางพื้นที่นะคะแล้วก็เกิดความเจริญทางด้านเศรษฐกิจโดยรอบชุมชนนะคะก็จะเห็นว่าอย่างยกตัวอย่างนะคะที่จะเห็นหลายๆครั้งอย่างเช่นในกรุงเทพมหานครมีรถไฟฟ้าเกิดขึ้นที่ไหนท่านก็จะเห็นว่าจะมีร้านค้าต่างๆแล้วมีความเจริญของชุมชนเกิดขึ้นที่นั่นเราอยากเห็นอย่างนี้กระจายทั่วประเทศค่ะก็ขออนุญาตเรียนสรุปกับท่านสมาชิกที่เคารพเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ